สวัสดีค่ะ เอส ซี กุ้งค่ะ
สวัสดีครับผมเอกครับผมอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถ V-Cross ตัวใหม่นะครับผมพลานุภาพไร้ขีดจำกัดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะที่ทุกคนเห็นนะ จะเป็น New Isuzu D-Max นะคะ เจนใหม่ล่าสุดของเราเลย สีที่ทุกคนเห็นนะคะ พี่เอกเรียกว่าสีอะไรคะ
อ่าเขาเรียกว่าสีเทาลัมโบ
อ่า
อ่า
อันนี้คือเป็นสีหรือเรียกกันง่ายๆภาษาชาวบ้านนะคะ เรียกว่าเทาแลมโบเนาะ
อ่าดูหรูหราเลยสีนี้อืม
อ่า ใช่แล้วสวยนะคันนี้บอกเลยคือสีเนี้ยสวยมากๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกุ้งลองบอกซิว่าด้านหน้าเนี้ยมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมั่งในตัวนี้
หลักๆเลยค่ะทุกคนด้านหน้าของเราจะเปลี่ยนในเรื่องกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเนี่ยก็คือ
อ่า
ตัวจะเป็นแบบสลับกระจังหน้านะ ด้านบนเนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบว่าอ่าเป็นสีเทาเข้มนะคะ สลับกับด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมรมดำสวยเท่ดุดันนะพี่เอกแล้วก็ด้านล่างนะคะของด้านล่างของกระจังนะ
อืม อ่า ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะลาย Kevlar ขึ้นมา
จ้าถูกต้อง อ่าก็คือว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนตรงนี้คือเป็น
ดูดูสปอร์ตมากขึ้นใช่แล้วค่ะ
สีเทาเข้มนะครับผมโครเมียมรมดำนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็ใส่ลาย Kevlar มาให้ด้วยนะครับ
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เป็นกาดกันชนหน้าก็มีเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมด้วยคือสีสันด้วยเป็นสีออกโทนเทาเข้มนะครับผม
ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวเรามาดู
ดูสวย
ต่อเลยว่ามีอันไหนอีกนะครับ
อ่า
ก็จะมีคิ้วล้อนี่
ใช่แล้วค่ะ
คิ้วล้อก็จะเป็นสีเทาเข้มใช่ไหมครับ คิ้วนะครับ อ่าเป็นลาย เดิมนะครับ
อ่า
สีใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นสีเทาเข้มอ่า
สวยนะ
ดูดุขึ้นมาเลยนะครับผม
อ๋อสวยนะ
แล้วก็ทีนี้เรามาดูล้อแม็กเราก็เปลี่ยนลายใหม่นะครับผมนี่เป็นลายใหม่ออกสไตล์เป็นโทนดำๆนะครับผมนี่
อ่าค่ะ ก็คือจริงๆแล้วคันนี้คือเปลี่ยนสไตล์โทนเทาดำขึ้นมาถูกไหมคะพี่เอก
อืม อ่า เพื่อเพิ่มความโดดเด่นของตัวรถให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่า อ่า ใช่แล้วค่ะ
อืมนี่ตรงนี้ก็เป็นฝาครอบกระจกนะครับเป็นกระจกมองข้างเราก็เป็นโทนเทาเข้มนะครับ
ต่อไป ใช่แล้วค่ะ
อ่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อด้านท้ายกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับคุณกุ้งด้านท้ายเราตัวนี้ครับ
ได้เลยค่ะ
เพิ่มเติม
ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในเรื่องของ
sport bar อ่า sport bar ตรงนี้นะครับก็จะออกเป็นโทนเทาเข้มนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟท้าย
อ่า ไฟท้ายค่ะ
ไฟท้ายตัวนี้นะครับตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็คือรุ่นที่แล้วเนี่ยจะเป็นโครเมียมแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นเทาดำนะครับผม
อืม เป็นเทาดำขึ้นมานะคะ
อ่า แล้วเดี๋ยวคุณกุ้งมาอยู่ฝั่งนู้นเลยอะไรครับ
อ่าด้านนี้ค่ะ
อ่า
มือจับที่เปิดท้ายนะคะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเช่นกันก็คือตัวนี้ จะเป็นสีเทาเข้มเหมือนกันนะคะเลย
อืม แล้วก็จะมีมีกล้องมองหลังอยู่
ถูกต้องค่ะ
ที่มือเปิดเลยนะครับผมอันนี้เป็นตัว
สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นไหนคะพี่เอก
อ่าเป็นตัว สี่คูณสี่ ตัวท็อปนะครับในเกรด
อ่า
M นะครับผมตัวนี้อ่า
เกรด M นะคะเป็นเกรดสูงสุดเลยค่ะของตัว V-Cross
นะครับผม แล้วก็นี้กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับในรุ่นนี้
ได้ใช่ค่ะ
นะครับ สามารถที่จะติดเครื่อง ด้วยรีโมทคอนโทรลได้นะครับผม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะพี่เอกว่ามีตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงกันบ้างอ่าเชิญค่ะ
อ่าได้เลยป่ะ อ่าได้เลยครับผม
พี่เอกคะแล้วภายในมีจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงบ้าง
อ่าภายในของเรานะครับในรุ่นนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นออกเทาแล้วก็เป็นน้ำตาลเข้มนะครับผม
อ่า อืมก็คือมันเป็นสีทูโทนว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่อ่าดูยังพวงมาลัยเนี่ยครับอ่าจะออกเป็นเทาดำๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับนี่จะเห็นได้เลยนะครับนี่
อืม ค่ะ อืม
เป็นสีใหม่นะครับภายนี้
ตัวคิ้วคาดนะคะตัวนี้
นะครับแล้วก็เบาะเป็นคูลแม็ก
อ่าเป็นเบาะคูแม็ก
นะครับระบายความร้อนได้ดีทั้งคู่
อืมก็มีมีอยู่ใน segment นี้แล้วนะคะอ่า
นะครับผม คู่หน้า ใช่ในรุ่นนี้อืม
ดีมากค่ะตัวนี้
พวงมาลัยก็เหมือนเดิมนะครับมี multifunction แล้วก็ cruise control นะครับ
อืม
ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่ามันจะมีของตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี
ค่ะ
นะครับที่เวลาใช้เตือนเราเข้าศูนย์บริการนะครับในรุ่นที่แล้วเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่มันเป็น หนึ่งหมื่น กิโลถึงจะเตือนนะครับผมแต่ไม่บอกเวลาใช่ไม่บอกเวลา
อืมและตอนนี้ปรับเปลี่ยน อืม
ตอนนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น กิโลหรือหกเดือนนะครับ
ค่ะ
บนหน้าปัดนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า เอ่อหกหมื่นเอ้ยหนึ่งหมื่นกิโลถึงระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ
อ่า อืมมีการแจ้งเตือนที่หน้าปัดเลย
อ่า ใช่แล้วก็เวลาด้วยถ้าครบหกเดือนอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับหน้าปัดจะเตือนเราเลยให้เข้าสู่บริการนะครับ
อ่าค่ะ อื มมันดีมากๆเลยอ่ะ
อ่า นี่เดี๋ยวเราไปทำให้ดูนะครับผม อ่านี่คือหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับที่เวลาเตือนเราเข้าศูนย์บริการนะครับหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืมค่ะ
นี่ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร
กิโลเมตรอืม
น่ะ ที่ยังวิ่งแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องยังสามารถวิ่งได้นะครับ
อืมสามารถวิ่งได้อยู่นะคะหนึ่งหมื่นกิโลแจ้งเตือนที่หน้าจอเลย
อืมแล้ว ใช่ ใช่แล้วก็วันด้วยวันที่
ถูกไหม อืม
นี่เหลือเวลาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัน
ค่ะ
อ่า นี่เขาจะบอกทั้งหมดเลยว่าอย่างไรใช่ถูกต้องครับ
อืมอย่างใดอย่างหนึ่งคือก่อนใช่ไหมอ๋อค่ะ
ระบบเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับผม
เหมือนเดิมค่ะ
อ่าเครื่องเล่นก็เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ภายในก็จะดู สปอร์ตมากขึ้นดูหรูนะ
สปอร์ตมากขึ้น คือหลักๆแล้วภายในของเราเนี่ย
อืม
ก็คือจะทำมาก็คือในเปลี่ยนแปลงในเรื่องของปรับเป็นสี two-tone
ใช
นะคะ
่ อืมจะออกเป็น
ให้มันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
อ่าใช่
นะคะ ตัวนี้
เบาะนั่งก็จะสบาย
ใช่ เป็นเบาะคูแมสสบายนะ
อ่าเย็นระบายความร้อนได้ดีนะครับโอบกระชับเหมือนเดิมนะครับ
ดูหรูหรา ใช่ค่ะ
อืมก็มีเท่านี้ในรุ่นนี้นะครับหลัก
อืมหลักๆแล้วก็เออพี่เอก ราคาค่ะ เพิ่มขึ้นจากราคาเดิมเท่าไหร่คะพี่เอก
ๆราคาตอนนี้
สำหรับรุ่นนี้
หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน
ใช่แล้ว เพิ่มจากราคาเดิมเท่าไหร่
อ่า เพิ่มราคาเดิมอยู่ประมาณ
ยอดยอดเงินเพิ่มอืม
หมื่นห้า
อ่า
ครับ
สำหรับเป็นเกรด V-Cross ถูกไหมคะก็จะเพิ่มที่
ใช่
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากราคาเดิมนะคะสำหรับตัว
อืมใช่
All New ตัวนี้
ใช่ครับ
นะคะ
ถ้าเป็นสีขาวมุกก็จะเพิ่มเจ็ดพันบาท
อ่าสีขาวมุก เจ็ดพันบาทนะคะ
อ่า โอเค
อ่า
แล้วมีแคมเปญอะไรไหมคุณกุ้งตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจในช่วงนี้
อ่า เรามีแคมเปญให้ลูกค้าทุกรุ่นค่ะ
อ่า
ถ้าลูกค้าสนใจ ไม่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน ดาวน้อย ผ่อนสบาย อยากได้ของแถมจัดเต็ม หรือแต่งซิ่ง ทักมาได้เลยค่ะหรือติดต่อมาที่
อ่า
บริษัทอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งของเราได้เลย รถเรามีพร้อมที่ให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมดูได้นะคะ
อ่า
มีรถโชว์ที่โชว์รูมเลย
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเรามีรถทดลองขับให้ลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
ได้ทดลองขับด้วย
ถูกต้อง ก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากสัมผัสแล้วก็ทดลองขับนะคะ
อืม
ของเราทุกรุ่นมีที่โชว์รูมเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูรถมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ
อืม อ
อ่าหืรือติดต่อกุ้งนะคะ
ม
เดี๋ยวกุ้งขอฝากนิดนึง แล้วติดต่อกุ้งก็คือเพจขายรถอีซูซุป้ายแดง
อ่า
by เซลกุ้งซีดนะคะ
อ่า
หรือติดต่อพี่เอกนะคะ
ครับผมได้หรือว่าติดต่อผ่านทางช่องทางออนไลน์ของบริษัทเรานะครับมีทั้ง
อ่า
YouTube Facebook นะครับ
ใช่แล้ว
ไลน์ แอดนะครับติดต่อได้ทั้งสามช่องทางเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าทักเข้ามาเลยนะครับผมครับ
อันนี้ ใช่ค่ะ
อ่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook และก็ YouTube ของบริษัทอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งด้วยนะคะ
ครับผมบ๊ายบา
ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ